ไอ้อ้วน
อะไร
ทำอะไร
เล่น TikTok อยู่
เอายังไม่เสร็จเหรอ เล่น TikTok ตอนเช้าถึงตอนนี้ไม่เบื่อเหรอ
ไม่
ไปร้านด้วยกันซื้ออะไรกินได้ไหม
ไม่อยากไปไม่อยากไปอาการร้อนมากร้อนมาก ไม่ไปไม่ไปเลยไม่อยากไปอืมไม่ไป ไม่รู้ทำไมอะวันนี้ร้อนแบบนี้ ไม่ไปอืมไม่ไป
What happened?
แล้วคุณอยากจะซื้ออะไรให้คุณดี
อืม น้ำดื่มก็ได้นะ
น้ำดื่มอะไร
ไม่รู้สิอะไรก็ได้
และอาหาร
โอ้โหย ทำไมอ่ะ ทำไมทำเยอะทำเยอะทำเยอะ ไม่เข้าใจหรอ ไปไปไปเลยไป อ๋อ บอกอะไรเขาไม่เข้าใจ ไม่รู้จริงๆ
What happened?